เพื่อความไม่ประมาทในการทำงาน ถึงแม้เราจะใช้ลิฟต์ยก แล้วก็ มีการผูกเชือกประคอง เปลี่ยนคอยล์ร้อน แอร์ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ลิฟต์ที่เห็นเป็นของ เค เอส เอฟ โดยทีมงาน อาร์ พี แอร์ กรุ๊ป
แต่โคตรสบายเลยผมจะบอกให้
ใช้ได้ดีจริงหรือเปล่า
ดีจริงหรือเปล่าไม่รู้ใช้มาปีนึงยังไม่มีปัญหาอะไรเลย
หยอดมาลุงเอ้ยหยอดมา